ปล่อยของตั้งแต่เกมแรกในลีก พรพรรณโชว์เซตมือเดียว พาบูคาเรสต์ชนะขาดลอย พรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์สกิลเซตมือเดียว ช่วยราปิดบูคาเรสต์คว้าชัยในเกมประเดิมลีกโรมาเนีย เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง คัมปิโอนัต นาซิอองนาน ซีซั่น 2022-2023 แมตช์เดย์ที่ 13 ซึ่งราปิดบูคาเรสต์ทีมใหม่ของพรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย บุกไปชนะเซนเซเมอู ไคโอวา 3-0 เซต 25-16 25-20 25-23 รั้งอันดับ 6 ของตารางการแข่งขัน หลังจากแข่งไปแล้ว 11 เกม ชนะ 8 แพ้ 3 มี 21 คะแนน เกมดังกล่าว พรพรรณได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น 6 ตัวจริง เธอปรับสปีดบอลให้ช้าลง และเซตบอลให้สูงขึ้น เพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเพื่อนร่วมทีม โดยในเซตที่ 2 ที่คะแนนเท่ากัน 2-2 พรพรรณได้โชว์สกิลเซตมือเดียว แถมเป็นการยกสูงให้บีหลังตีฝังลงแดนคู่ต่อสู้ เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆได้อย่างมาก เพราะลูกดังกล่าวไม่ได้ทำง่ายๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอแข็งแกร่งมากจริงๆ สำหรับพรพรรณลงเล่นในเกมนี้เป็นเกมแรกในลีกโรมาเนีย ส่วน 2 แมตช์ที่ผ่านมาเป็นรายการในศึก CEV วอลเลย์บอลแชลเลนจ์คัพ 2023 ที่เอาชนะปอร์โตทีมดังจากโปรตุเกสไปได้ 3-2 เซต 21-25 23-25 25-23 25-17 และ 15-12 แต่แพ้ในโกลเด้นเซต 11-15 คะแนนตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย